Creator Insider Update กับ tubemojo สัปดาห์นี้ครับ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด YouTube อัปเดตอีก ห้า เรื่องครับ หลังจากอัปเดตเรื่องน่าตื่นเต้นไปสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นอยู่เรื่องเดียวที่เหลือไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ มีอะไรบ้าง ดูกันครับ เรื่องที่ หนึ่ง ครับ การอัปเดต Editor Policy คือเครื่องมือ Edit วิดีโอ เครื่องมือตัดแต่งวิดีโอของ YouTube สมัยก่อนวิดีโอที่ยาวมากกว่า หก ชั่วโมงเราจะไม่สามารถ Edit ได้ แต่ตอนนี้วิดีโอที่ยาวกว่า หก ชั่วโมงเราสามารถกลับมา Edit มันได้แล้ว อันนี้จะเป็นข้อดีมากนะสำหรับคนที่ชอบทำ Live Streaming แบบนี้นะครับ Live Streaming ยาวๆ มากกว่า หก ชั่วโมง แล้วมันมีบางส่วนที่เราอยากตัดออก บางส่วนที่เราอยาก Edit ตอนนี้เราสามารถทำได้แล้วจะเริ่มใช้สิ้นเดือนนี้ให้กับ Creator ทุกคน แต่ก็อย่าลืมนะครับ ยิ่งวิดีโอมีความยาวมากเท่าไหร่ การประมวลผลวิดีโอก็จะนานตามไปเท่านั้น เรื่องที่ สอง ครับ Multi-Select Comment อ่าอันนี้คือการจัดการ comment ที่เกิดขึ้นในวิดีโอใน Creator Studio นะครับ แบบหลาย ๆ อันพร้อมกัน แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะจัดการ comment เนี่ยเราจะต้องมานั่งกดทีละอันอ้าวอันนี้ remove อ่าอันนี้เอาออก หรือว่าอันนี้อนุมัติให้ไปโผล่ใต้ comment section ของเรา ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่น่าเบื่อแล้วก็ยืดยาวมาก ๆ แต่จริง ๆ เราก็อยากมี comment เยอะ ๆ อยู่ใต้วิดีโอของเราใช่ไหมครับ เพื่อกระตุ้นให้คนมาพูดคุยกัน ต่อไปนี้ครับเราสามารถเช็คถูกไว้ที่หน้า comment นะ ติ๊ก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 อันไหนอยากลบเราลบพร้อม ๆ กันหลาย ๆ comment ได้ อันไหนอยากอนุมัติเราก็อนุมัติพร้อมกันหลาย ๆ comment ได้เช่นกันครับ เรื่องที่ สาม ครับ เป็นการขยาย Affiliate Program ของ YouTube เองนะครับ แต่เป็นการขยายไปในประเทศเกาหลี สาธุครับ ขอให้มาในไทยเร็ว ๆ เราจะได้มีช่องทางสร้างรายได้เพิ่มกัน เรื่องที่ สี่ ครับ เป็น Topic for Comments on Shorts หรือว่าการที่ เอ ไอ นะครับจะมารวม Topic จาก comment ใต้วิดีโอ Shorts ของเรา อันนี้ยังอยู่ในช่วงทดลองนะครับ ที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือเราจะเห็นว่าสมมติสมมติเราทำวิดีโอเกี่ยวกับการท่องเที่ยว แล้ววิดีโอเราเนี่ยพูดหลายเรื่อง เอ ไอ ก็จะมารวมว่า comment ที่เกิดขึ้นจากผู้ชมนะครับเขาคุยเรื่องอะไรกันบ้าง เช่น เราจะเห็น comment ที่เกี่ยวกับเรื่องอาหาร เราจะเห็น comment ที่เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว เราจะเห็น comment ที่เกี่ยวกับการเดินทาง อันนี้ก็เพื่อให้คนที่เข้ามาดูต่อเห็น comment แล้วเขาก็สามารถไปพูดคุยในเรื่องที่เขาอยากพูดคุยได้ อันนี้จะยังไม่เห็นทุกคนนะครับ เป็นช่วง experiment เท่านั้น และเรื่องที่ ห้า เรื่องสุดท้ายครับ Shorts Title and Description Update เวลาเราดูวิดีโอ Short เราจะเห็นว่าชื่อวิดีโอครับมันจะกองกันอยู่ด้านล่าง แล้วมันก็จะโหอิเละเขะขะกันเป็นก้อนอ่านยากอ่านลำบากใช่ไหมครับ YouTube ก็มีการจัดเรียงชื่อวิดีโอสำหรับ YouTube Shorts ใหม่ให้อ่านง่ายขึ้น แต่อันนี้จะเป็นการ roll out สำหรับอุปกรณ์ Android ก่อนและ iOS จะตามมาอัปเดตไวๆนี้ครับ ติดตามอัปเดตดีๆ และข่าวสารจาก tubemojo ได้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์สิ่งที่อยากรู้กันไว้ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ